เพลงนี้ต้องทำใจกันนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ไอ้นี่ มีคนไม่ชอบก็ช่างมันเถอะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
คงไม่
หากได้เป็นแฟน
มีใครอยากเป็นป้าแตนหรอกครับ
คุณลุง สบาย เพราะว่าลุงพลแกมี FC มากมายเงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้แม้แต่เศรษฐี
คงไม่มีใครอยากเป็นป้าแตนแล้วนะครับ เป็นเรื่องเลยครับทีนี้
ลุงพลเท่ดีแกมีสไต
ถ้าผมอัดคลิปนี้ไปแล้วก็คือเป็นเรื่องเลยครับเป็นเรื่อง
ล์สาวแก่แม่ไม้กรี๊ดกรายลุงพลดีดีพอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบ
พออัดคลิปนี้ไปแล้วนะครับ อย่าเพิ่งโกรธกันนะครับ
จะได้รีบรีขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน
ไม่ชอบก็ช่างมันครับ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนูพงษ์สุขสันต์ พี่จินตรายังมา cover เพลงกัน พุทธอภิวันคุณจิตดีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
เพลงนี้2 นาที 35 วิครับ โอ้โห เพลง โคตร โคตรเหี้ยบอกเลย เพลงนี้ FC ก็มีแต่ FC หน้าโง่ และคดีเนี้ยก็ถึงจุดจบ
ลุงพล
ลุงพลก็โดนจับทีเนี้ย
เท่ดีแกมีสไต
โหแบบ
ล์สาวแก่แม่ไม้กรี๊ดกรายลุงพลดี
ไม่น่าโดนนะเพลงเนี้ย
พอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้
ถ้าผมอัดลง YouTube ไปนะ
จะได้รีบรีบขอ
มีคนดูตามเป็นแสนๆแล้วบอกเลย
มาเป็นแฟนฉัน
นะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนูพงษ์สุข
อันนี้คือฟังไปบ่นไปนะครับ
ตรายังมา cover เพลงกัน
ฟังไปบ่นไป
พุทธอภิวันคุณจิตดีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์พุทธอภิวันเชียร์ให้สนั่นทั่วฟ้าเมืองไทย
โอ้ยแบบ 1 2 3 1 2 3ไม่อยากเป็นป้าแตนไม่อยากเป็นป้าแตนแล้วไอ้ จบแล้ว